สวัสดีครับผมเช้านี้นะครับก็มาพบกันอีกครั้งนะครับผมรีวิวของราคาคริปโตเคอเรนซีนะครับผมจะเป็นของ BTC ETH และก็ XRP นะครับผมลำดับการซื้อขายของ ใน Bitkub นะครับผมก็ตอนนี้ volume นะครับผมก็ Dogecoin นะครับมีมาเป็นอันดับหนึ่งนะครับผม ส่วน อันดับ2ก็เป็น ETH นะครับมีการแรงเทขายนะครับผมคิดว่านะครับจะมีลักษณะของ ETH BTC นะครับอาจจะมีการย่อตัวนะครับเพราะว่าอาจจะโยกเงินเข้าไปที่ Dogecoin นะครับเพราะว่าตอนนี้ volume trade เนี่ยหนักมากนะครับมันไม่ใช่แค่เมืองไทยอย่างเดียวนะครับมันเป็นทั่วโลกนะครับเมื่อราคา Dogecoin ต่างประเทศขยับนะครับผมก็ Dogecoin ในเมืองไทยนะครับหรือว่าเหรียญต่างๆนะครับจะผูกด้วยดอลลาร์นะครับผมจะขึ้นลงขึ้นลงนะครับผม เดี๋ยวไปดูกันนะครับผมราคา Dogecoin นะครับนี่เหรียญที่ผม นี้ไว้นะครับที่ผมมีอยู่นะครับผมนะครับเดี๋ยวไปดูนะครับ ขึ้นพุ่งเลยนะครับผมนะครับตามที่ผมวิเคราะห์ไว้นะครับผมที่เฝ้ามาตลอดนะครับผม กราฟ day นะครับผมกราฟ day นะครับก็ ผมมีต้นทุนอยู่ประมาณสัก เข้าตั้งแต่15 12สตางค์20สตางค์23 24 5ประมาณนั้นนะครับผมเฉลี่ยนะครับก็ตอนนี้นะครับจากการที่ทำจุดทะลุไปนะครับผมไฮก่อนหน้านะครับผมประมาณ2 บาท2บาท34อะไรแบบนี้นะครับ แต่ตอนนี้นะครับผมก็ทะยานขึ้นมานะครับผมทำทะลุแล้วนะครับทะลุไฮเดิมนะครับผมไฮเดิมแล้วก็ ขึ้นบีกนะครับเดี๋ยวผมดูนะครับเส้น Stochastic แล้วก็เส้น MACD นะครับก็ ทะยานขึ้นไปนะครับผมก็รู้นะครับว่าระยะยาวเนี่ยขาขึ้นแน่นอนนะครับแต่คนไหนที่เทรดสั้นๆนะครับอาจจะคิดว่าติดดงติดดอยนะครับผมก็เราเข้าในที่ต่ำเราไม่จำเป็นต้องกลัวอะไรนะครับแต่ถ้าเกิดเราไปเข้าตอนที่10 บาท100 200ทัวพันนะครับเพิ่งเข้าตลาดแบบนี้มันอาจจะย่อลงแล้วก็ทิ้งดิ่งอยู่นานเลยนะครับผมก็ตอนนี้มีเช่านะครับเล่นก็คือพวก TikTok พวกสกุลอีลอนมัสก์แล้วก็นักลงทุนรายใหญ่นะครับผมก็ผมคิดว่ามันต้องไปได้ดีกว่านี้แน่นอนนะครับผมเป้าหมาย1ดอลลาร์นะครับผมแล้วก็ หากไป1ดอลลาร์ได้หรือว่า30 บาทไทยนะครับก็ไม่ใช่เรื่องเล็กที่จะไป100นะครับผมก็ลองดูนะครับ โอบอสโอโซนะครับกราฟไปในชั่วโมงนะครับผมอาจจะมีการย่อตัวบ้างนะครับแต่ถ้าเกิดว่าย่อตัวเคลื่อนที่ยืนได้2บาทนะครับก็จะไป3บาทต่อไปนะครับนี่คือ แนวคิดของผมนะครับ นะครับ มีการย่อตัวนะครับ ต้องทุบลงมาบ้างนะครับ เพราะว่ามีการแรงที่ขายจากคนที่ติดดอยก่อนหน้าที่คิดว่าเข้าไปแล้วเมื่อ 4-5 วันก่อนนะครับ ที่ 2 บาทกว่าแล้วทุบลงมาเหลือ 70-80 ตังค์นะครับผมแล้วก็นี้ใหม่หลายท่านอาจจะขายกำไรเป็นรอบเป็นรอบนะครับ แต่สำหรับผมนะครับก็ไม่ได้ขายนะครับ อยู่นิ่งๆเฉยๆทับมือไว้นะครับ เพราะว่าการเคลื่อนที่ของราคาของผมนะครับ ต้นทุนนะครับ 20 นิดๆสตังค์นะครับ มันอาจจะเคลื่อนที่ไป 40 ตังค์ผมได้ 1 เด้ง 60 ตังค์ผมก็ได้นะครับผม 2 เด้งนะครับ แต่ถ้าเกิดไปซื้อ 1 บาทไปขาย 2 บาทเนี่ยก็ต้องรอ แต่ถ้าเกิดว่าของผม 20 ตังค์เนี่ยไป 2 บาทเนี่ยไป 4 บาท 6 บาทเนี่ยผมก็จะได้หลายเด้งนะครับ โอเค เงินในพอร์ตอาจจะเข้ามาก็จริงนะครับ แต่ว่าผมไม่อยากซื้อแล้วไปขายที่สูง แล้วพอลงย่อและขาดทุนเนี่ยอาจจะทำให้เราทนการขาดทุนไม่ได้ก็เลยจำเป็นต้องขายทั้งหมดนะครับผมนี่คือแนวคิดของผมนะครับก็ขอบคุณมากนะครับผมก็จะถือไปต่อไปนะครับผมนะครับ มีอยู่ 500,000 Dogecoin นะครับผมใช้เงินแค่ 100,000 ต้นๆนิดๆนะครับผม ดูนะครับฟ้า สุดยอดมากเลยครับผม